สวัสดีนะครับ เช้านี้ผมมาอยู่ที่เทศบาลตำบลปะโคครับ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้เป็นวันที่เราเอาหนังสือนิทานนะครับ หนึ่งร้อย เล่มในโครงการอ่านปั้นฝันนะครับ มาให้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ของอ่าเทศบาลตำบลปะโคนะครับ ให้เนี่ยเราไม่ได้เอาแค่หนังสือนิทานมาให้อย่างเดียวนะครับ เราเอาอ่าเรื่องของความรู้ที่จะใช้หนังสือนิทานในการเรียนการสอนเนี่ยมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะได้ทำเวิร์กช็อปร่วมกันกับคุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับ เดี๋ยวไปติดตามดูนะครับว่าเวิร์กช็อปวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ ครับ วันนี้ก็เจอคนคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ ครูจุ๊ยครับ
สวัสดีคะ
ครับ ครู่จุ๊ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับ ในโครงการอ่านปั้นฝันนะครับ วันนี้นะครับลองดูนะครับ อันนี้เป็นหนังสือนิทานครูจุ๊ยโชว์หนังสือหน่อยครับ
นิทาน ค่ะ นี่
อ่า
ก็นิทานพวกนี้เราก็ช่วยกับนักวิชาการด้านปฐมวัยนะคะ เลือกมาจำนวน หนึ่งร้อย เล่มนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะมามอบให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของก้าวหน้าค่ะ ที่เราเลือกมานะคะ ก็มีความหลากหลาย มีนิทานจากหลายประเทศเลย ของประเทศไทยก็มีนะคะ เล่มนี้มาจากญี่ปุ่นเนาะ ผู้ช่วยตัวจิ๋วกับภารกิจวันหยุดเนาะ
อือหือ
นิทานเนี่ยจริงๆมันทำงานเยอะนะคะ อย่างเล่มนี้เนี่ยมันพูดเรื่องการแก้ปัญหาร่วมกัน มันก็ได้ทั้งเซนส์ของการที่เด็กๆเนี่ยได้จินตนาการนะ
อืม
เพราะอยู่ดีๆก็มีเต่าตัวใหญ่เนาะ
อืม อืม
แต่ว่าเด็กๆก็จะได้เห็นว่าการทำงานร่วมกันเป็นยังไง การหาทางออกร่วมกันเป็นยังไงด้วยนะคะ เล่มนี้ก็เลยเป็นเล่มที่เราเนี่ยเลือกมาหนึ่งเล่มนะคะ มีอีกหลายเล่มเลย อย่างอันนี้ก็มาจากญี่ปุ่นนะคะ
อืม
นี่ห้องน้ำกลางดึก อีกฟังก์ชันหนึ่งของนิทานนะคะ ก็คือการที่ช่วยให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจถึงพฤติกรรมบางอย่าง หรือว่าความกลัวบางอย่างนะคะ นี่ก็เป็นว่าเออถ้าเข้าห้องน้ำกลางดึกนี่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
อืม
เด็ก
เห็นมีเล่มที่จุ๊ยแปลเองด้วย มีเล่มไหนเอ่ย
ๆอ่าใช่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ จุ๊ยแปล เล่มที่จุ๊ยแปลมีสองเล่มนะคะ เป็นเรื่องการนอนทั้งคู่เลย
อืม
ชื่อราตรีสวัสดิ์นะคุณปุ๊บปั๊บ แล้วก็คู่มือนอนหลับฉบับคุณปุ๊บปั๊บนะคะ แปลมาจากภาษาฟินแลนด์นะคะ
อืม
เล่มนี้คุณพ่อคุณแม่เอาไปอ่านกับเด็กๆได้เลย
ครับ
เพราะว่ามันมีคำศัพท์เยอะนะคะ แล้วก็พูดเรื่องการนอนหลับแบบเป็นวิทยาศาสตร์แต่สนุกนะคะ เพราะตัวละครมันตลกนะคะ
อืม
เจ้าแพะนี่นะคะ ขี้ละเมอมากนะคะ
อืม อืม
ก็เอ่อทำไมเราถึงกลัวความมืด มีใครกลัวความมืดเป็นเพื่อนเราไหมนะคะ
อืมอืม
เอ่อหรือว่าถ้านอนก่อนนอนเนี่ยเราเล่นเยอะจนเกินไปเราจะนอนไม่หลับนะคะ เรื่องพวกนี้ก็จะถูกอธิบายในเล่มนี้
อืม
บางทีเด็กๆอะค่ะ เขาไม่สามารถฟังคำอธิบายแบบเราได้นะคะว่าการนอนหลับคืออะไรอย่างนี้เขาฟังไม่ได้แต่ว่าพอเห็นภาพเล่าเรื่องเนี่ยเด็กๆก็จะสามารถเข้าใจได้นะคะ
อืม อืมอืมอืม ครับ แล้ววันนี้กิจกรรมวันนี้นี่เราทำอะไรบ้างครับ
โอ้ เรามีหลายอย่างเลยค่ะ วันนี้จุ๊ยจะมาชวนคุณครูดูก่อนนะคะ ว่านิทานเนี่ยมันมีหลากหลายแบบ มันมีฟังก์ชันอะไรทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็ชวนคุณครู เลือกนิทานด้วยนะคะ เพราะหลังจากนี้คุณครูก็ต้องไปเลือกนิทานเองในอนาคตนะคะ นิทานที่ดีเนี่ยมันหน้าตายังไงประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ
อืม อือฮึ
แล้วก็จะมีการชวนคุณครูคิดว่าจะเอานิทานไปทำอะไรในห้องเรียนบ้างนะคะ ในส่วนสุดท้ายนะคะ ก็จะชวนคุณครูออกแบบกระบวนการสื่อสารกับผู้ปกครอง เพราะว่าทำคนเดียวไม่ได้นะคะ เฉพาะคุณครูไม่ได้ คุณครูจะต้องชวนผู้ปกครองเนี่ยให้อ่านนิทานกับเด็กๆที่บ้านด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาคุยกันว่า เอ๊ะ จะสื่อสารกับผู้ปกครองยังไงดีนะคะ สุดท้ายเราก็จะออกแบบระบบยืมคืนด้วยกัน เพราะเป้าเป้าหมายปลายทางเนี่ยอยากให้คุณครูใช้นิทานที่ศูนย์ด้วย แล้วก็ชวนผู้ปกครองอ่านนิทานที่บ้านกับเด็กๆด้วยค่ะ ใช้ห้องถนัดไหมคะ อึดอัดไหมตรงฝั่งนี้ดูอึดอัดอะ ดูอึดอัดอะ ขยับ
เรื่องราวเรื่องเล่าให้เด็กๆฟังเฉยๆนะคะ
เป็นเรื่องเล่าใช่ไหมคะ
ค่ะมัน
ยาว
เนื้อหามันยาวค่ะ
ยาว
อ่าเรื่องผลไม้น่ากินนะคะ มีเด็กบางคนอยู่ที่ศูนย์ไม่ชอบกินผลไม้ค่ะ จะไม่กินสักอย่างเลย จะเป็นกล้วยเป็นอะไรก็เหมือนกันค่ะ ที่ที่เป็นผลไม้
เด็กๆไม่ชอบกิน
ค่ะ แล้วก็ เอามาเล่าให้เด็กๆฟังว่าผลไม้มีประโยชน์ยังไงนะคะ เรื่องของผลไม้นะคะ อ่า
เนเน่จะมาชวนเพื่อนไปอาบน้ำนะคะ เด็กๆดูนะว่า เพื่อนเนเน่จะมีกี่คนนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลปะโคนะครับ เป็น โรงเรียนอนุบาลประจำเทศบาลนะครับ ที่นี่มีทั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แล้วก็มีโรงเรียนอนุบาลด้วยนะครับ หนังสือนิทานที่ เราอบรมครูไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราก็เอามานะครับใช้ที่โรงเรียนอนุบาลนี้นะครับ ให้คุณครูเด็กๆผู้ปกครองเนี่ยได้ใช้หนังสือนิทานอ่านร่วมกันนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศ รอบๆของโรงเรียนอนุบาลนะครับ
ค่ะ คุณครูก็เลย เออ ค่ะ มันจะเป็นเด็กจะสนุกมาก ถ้าคุณครูหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาทีไร เด็กจะนั่งฟัง และจะดูคุณครูทำนะคะ จะดูคุณครูทำอย่างเดียวว่า เออคุณครูจะทำอะไรให้ดูวันนี้นะคะ เด็กก็นิ่งได้เลยค่ะอาจารย์ เออว่าจะไม่พูดมากแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
อ้าววันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณจุ๊ย
บ้านโคกหนองบัวลำพูค่ะ
ครับ
วันนี้เราก็ยังมาทำกิจกรรมอ่านปั้นฝันอยู่นะคะ
ครับ
ที่หนองบัวลำพูนี่จุ๋ยไม่เคยมาเลยเพิ่งมาครั้งแรก ก็เอาตู้หนังสือนะคะ พร้อมนิทาน หนึ่งร้อย เล่มนะคะ มามอบให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ที่ทำงานร่วมกับคณะก้าวหน้านะคะ ในจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ นี่ก็กำลังเตรียมแกะนิทานนะคะ เอาไว้
ครับ
อบรมให้คุณครูค่ะ
เลือก เลือกแกะเรื่องอะไรครับวันนี้
นี้แกะเรื่องตาตุและปาตุเด็กฝึกงานสุดเพี้ยนนะคะ
อ๋อ นี่
ให้
น่าทางแบบว่าชอบเรื่องนี้นะครับสนุก
ใช่ค่ะ สนุกแล้วก็ให้แรงบันดาลใจเกี่ยวกับอาชีพด้วยค่ะ
ครับผม
ในนี้ก็จะมีอาชีพนะคะ ให้เด็กๆได้ดู อันนี้เป็นอาชีพนักข่าวนะคะ อาชีพพยาบาลนะคะ
อืม
อาชีพช่างเครื่องนะคะ เลขานุการ ชาวไร่นะคะ
อืม
มันเป็นชาวไร่ฟินแลนด์นะคะ พนักงานทำความสะอาดนะคะ ช่างไม้นะคะ แล้วก็มีอาชีพคุณครูด้วย
สวยด้วยนะปกแข็งด้วย ค่ะใช่ค่ะเรา เราเลือกจากคอนเทนต์มันเป็นหลัก ก็
ครับวันนี้นะครับทางเทศบาลบ้านโคกนะครับรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับต้อนรับพวกเรานะครับกลุ่มก้าวหน้าด้วยกันนะครับ ครับสำหรับ ในวันนี้นะครับเราก็คงจะ ทำพิธีคือเกินไปเบื้องไปเบื้องต้นก่อนนะครับก็คือเป็นโครงการอ่านปั้นฝันนะครับของคณะก้าวหน้า
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลตำบลบ้านโคกนะครับ อ่าเป็นศูนย์ที่ ใหญ่นะครับ
มีมีใช่ไหมคะเด็กคนนั้น ไม่ได้ตีไม่ได้นะคะ ต้องหาวิธีจัดการเด็กป่วนเอานะคะ
มีเด็กทั้งหมด สิบสาม คนนะคะ ยอดปีนี้ ส่วนน้องคนเล็กนะคะ ชื่อนางสาวบัณฑลิกาวงยาวค่ะ และครูแพมนะคะ พี่ครูแพมค่ะ
พี่ครูแพมพี่ครูแพม
เดี๋ยวเดี๋ยวครูแพมจะมาอ่านนิทานให้ฟัง
เป็นเป็นได้ สนุกจังเลยค่ะ เป็นเด็กเป็นเด็ก
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
วันนี้คุณครูจะมาเล่านิทานเรื่อง พระอาทิตย์แสนขยันค่ะ
พระอาทิตย์ไหนอ่ะ
พระอาทิตย์แสนขยันค่ะ
ไหนอ่ะ
ท้องฟ้าค่ะมองลงไปข้างบนเลยค่ะ
ไม่เห็นเลยค่ะ
ครับ คุณครูมองไม่เห็นครับ
มองไม่เห็นเลย
เห็นหรือยังคะ
พระอาทิตย์ทำไมเป็นสีเหลืองครับ
เห็นก็ได้
เขาทาสีมา
เด็กห้องนี้
เรียนเลยจริง ไหนคะ
ศูนย์เทศบาลตำบลนาคำไฮค่ะ
ดูแลเด็กทั้งหมด
คนละ ยี่สิบแปด คนเด็กทั้งหมดในศูนย์ เก้าสิบห้า คนค่ะ
กระแตอยู่บนต้นไม้ มันรีบวิ่งเร็วไว มันรีบวิ่งเร็วไวแล้วมันร้องไห้แง่แง่แล้วมันร้องไห้แง่แง่โอ้ยเยี่ยมมากเลยค่ะเยี่ยมมากเลย
ให้แฟน จับใจแล้วให้แฟนเอามือจับแขนจับขาจับเข่า
เด็กช่วงนี้ก็คือจะจะมีปัญหาเยอะในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนื่องจากการเลี้ยงดูที่เปลี่ยนแปลงนะคะใช้จอเยอะแล้วทีนี้นิทานก็สำคัญ แล้วทีนี้พอนิทานสำคัญการเข้าถึงนิทานก็น้อยแล้วเพราะว่าอย่างอย่างอย่างเช่นที่ศูนย์ก็มีนิทานเยอะแต่ว่าไม่กล้าไม่กล้าที่จะปล่อยให้ผู้ปกครองไปเพราะว่าถ้าปล่อยไปปุ๊บก็คือจะเป็น ขาดชำรุดแล้วก็คือถ้าเอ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 าคืนไปแล้วทีนี้เด็กเด็กเขาเล่นเองผู้ปกครองจะไม่ไม่ไม่เข้าใจไม่อ่าน แล้วทีนี้ตัวนี้ก็คือเราเราได้รับจากคณะก็คือเคยเคยเคยทำมาเนาะว่าต้องมีการประชุมก่อนตกลงกันก่อนนะคะแล้วก็จะมีนิทานมาให้นะคะก็สิ่งสำคัญแล้วก็สิ่งที่จะทำก็คือกลับไปก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์แต่ก็ต้องทำนะคะเพื่อเพื่อพัฒนาเด็กนะคะ
กลับไปเพื่อที่จุ๊ยก็ยังอยากทำงานช่วยเหลือคุณครูพัฒนาคุณครูนะคะเท่าที่กำลังความสามารถจะมีนะคะวันนี้ปรบมือดังๆให้ใครไม่ได้เลยค่ะปรบมือให้ตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ